สปอย Record of Ragnarok ตอนที่ 48 กับ 49 นะครับ อันนี้เนี่ยมาทีเดียว 2 ตอนเลยนะครับ บอกเลยแหละครับว่าเราได้รู้แล้วนะครับ ผลแพ้ชนะกันนะครับ ระหว่างพระพุทธเจ้ากับเซโร สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok นะครับ หรือว่ามหาศึกคนชนเทพสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยของ Record of Ragnarok นะครับในตอนที่ 48 กับตอนที่ 49 นะครับอาทิตย์นี้เนี่ยมาทีเดียวนะครับ2ตอนเลยด้วยกัน ก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับทั้งหมด 2 ตอนเรียกได้ว่านะครับเราได้รู้นะครับถึงผลแพ้ชนะแล้วนะครับระหว่าง buddha นะครับกับเซโรโอเค เพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องราวนะครับของ spoil Record of Ragnarok นะครับได้ถูกเริ่มต้นขึ้นเป็นเหตุการณ์การต่อสู้กันแล้วนะครับณลานประลองโดยในตอนนี้เซโรได้พุ่งเข้ามาโจมตีด้วยความโกรธแค้นนะครับเข้าใส่ buddha อย่างเต็มแรงโดยในตอนนี้อาวุธของทั้งสองคนนั้นนะครับได้ประสานกันนะครับก็คือเป็นการต่อสู้กันปกป้องและก็การตั้งรับโดยในตอนนี้เซโรนะครับเห็นว่าเนี่ยหากใช้นะครับการต่อสู้รูปแบบเดิมๆหรืออาวุธเดิมๆนั้นคงไม่สามารถจัดการ buddha ได้ จึงทำการเปลี่ยนอาวุธของตนเองนะครับมันก็จะคล้ายนะครับเป็นทวนนะครับหรือว่ารูปแบบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างนะครับอาวุธของเขานั้นมันก็จะเหมือนเป็นโซ่นะครับที่เชื่อมกับอาวุธนะครับคล้ายแบบว่าเน้นความพลิ้วนี่แหละในการโจมตีนะครับโดยจะเป็นปลายนะครับเหมือนกับปลายทวนอยู่ ส่วน buddha นั้นก็เปลี่ยนอาวุธของตนเองด้วยเช่นกันนะครับจากตอนแรกนั้นนะครับที่มันจะคล้ายนะครับเหมือนกับเป็นกระบองใช่ไหมที่เป็นหนามๆในการโจมตี ตอนนี้อาวุธของ buddha นั้นก็เปลี่ยนนะครับกลายเป็นทวนขนาดยาวนะครับเพื่อต่อสู้กับเซโรซึ่งไอ้ทวนนี้เนี่ยตรงปลายทวนนะครับมันจะแหลมๆเป็นทวนใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีด้ามขวานนะครับใช้ในการต่อสู้ด้วยให้นึกภาพง่ายๆนะครับเป็นทวนยาวที่มีด้ามขวานอยู่นะครับในการโจมตีใส่ศัตรูเรียกได้ว่านะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนในตอนนี้ดุเดือดมากๆเลยนะครับเซโรนั้นพยายามจะโจมตีใส่ buddha แต่ว่า buddha นั้นก็สามารถหลบนะครับการโจมตีได้ทั้งสองคนนั้นนะครับผัดกันรุกผัดกันรับและในท้ายที่สุดแล้วผู้ที่เหนือกว่าก็คือ buddha นะครับสามารถจ้วงทวนนะครับเข้าไปที่กลางหน้าอกนะครับของเซโรไปได้อย่างเต็มแรงเลยเล่นเอานะครับเซโรในตอนนี้เนี่ยกระอักเลือดแบบสุดๆเลยจากการถูกโจมตีเมื่อเซโรเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วนะครับจึงเปลี่ยนรูปแบบนะครับอาวุธของตนเองจะกลายเป็นนะครับลูกกลมๆนะครับในการโจมตีส่วน buddha นั้นก็จะเปลี่ยนอาวุธนะครับในการโจมตีด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นดาบนะครับโอ้โหดาบเท่เลยล่ะจึงทำให้การต่อสู้นั้นก็เริ่มต่อสู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยในตอนนี้เซโรนั้นนะครับโจมตีเข้าใส่ buddha นะครับแบบรัวๆเลยแหละครับเรียกได้ว่านะครับ buddha นั้นได้แต่หลบการต่อสู้นะครับแล้วก็ใช้ดาบของตนเองในการป้องกันนะครับการโจมตีและในท้ายที่สุดแล้วนะครับ buddha นั้นก็ลอยขึ้นไปนะครับเหนือฟ้านะครับและโจมตีเข้าใส่เซโรเซโรนั้นตั้งรับนะครับการโจมตีนั้นโดยในตอนนี้นะครับจะเห็นว่าเหล่าผู้ชมนั้นต่างเชียร์นะครับในตัวของ buddha หรือพระพุทธเจ้าใหญ่เลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย buddha เนี่ยก็ช่วยรับการโจมตีของเซโรนะครับที่มาโจมตีใส่นะครับฝั่งคนดูด้วยเช่นกันก็เล่นเอาเจ้าเซโรนั้นอิจฉาตาร้อนเลยเลยครับทำไมกันนะครับไม่มีใครเนี่ยเชียร์เขาเลยกลับเชียร์แต่ buddha นะครับเซโรเนี่ยก็ feel น้อยใจนะครับก็เลยถามคนที่มาชมแหละว่าทำไมเนี่ยไม่เห็นเชียร์อะไรเขาเลย Buddha เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยสั่งสอนนะครับ feel แบบแสดงธรรมนี่แหละครับให้แบบว่าเซโรนั้นนะครับเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆแต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกชัดเจนนะครับว่าเป็นการแสดงธรรมเรื่องอะไรโดยในตอนนี้ Buddha หรือพระพุทธเจ้านั้นนะครับแสดงธรรมนะครับต่อเซโรนะครับแล้วก็ทำการวางอาวุธของตนเองและบอกให้เซโรนั้นนะครับใจเย็นๆและมาต่อยกันดีกว่านะครับคือ feel แบบต่อยแลกกันดีกว่าจึงทำให้ตอนนี้นะครับทั้งสองตนนั้นนะครับก็พยายามต่อยแลกกันนะครับอย่างดุเดือดโดยหนนี้ Buddha นั้นก็หลบการโจมตีนะครับของเซโรไม่ได้แล้วจึงทำให้ทั้งสองตนนั้นนะครับก็คือแลกหมัดกันนะครับแบบโคตรจะพลิ้วและก็ดูเดือดสุดๆเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้ที่ต้องล้มลงไปนะครับจากการต่อยในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายของเซโรนะครับแล้วก็เป็นการจบตอนไปในตอนที่ 48 ซึ่งตอนที่ล้มไปนะครับทั้ง Buddha นะครับแล้วก็เซโรทั้งสองคนนั้นต่างยิ้มออกมานะครับใบหน้าและก็แววตานั้นมีความสุขมากๆด้วยและใน spoil หนนี้เนี่ยมันจะมี2ตอนด้วยกันนะครับก็คือตอนที่ 48 กับ 49 เรามาต่อที่ตอนที่ 49 กันต่อเลยในตอนที่ 49 นะครับหลังจากที่เซโรนั้นนะครับล้มลงไปนะครับแต่ว่าในตอนนี้ทุกคนนั้นต่างตกใจนะครับในตัวของเซโรนะครับไม่ได้ตกใจนะครับเอ้ยพ่ายแพ้ไปนะครับหรือลุกขึ้นมาในการต่อสู้ต่อแต่ตกใจนะครับที่สีหน้าแววตานะครับของเขาในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะตอนนี้สีหน้าของเขานั้นอิ่มเอมด้วยความสุขนะครับยิ้มออกมานะครับด้วยความสุขแบบสุดๆเลยแตกต่างไปนะครับจากก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเทพเนี่ยผู้โหดร้ายนะครับต่อทุกคนแต่ในระหว่างที่เซโร่นั้นนะครับกำลังยื่นมือออกมามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆนะครับมีนะครับเป็นแบบว่าคล้ายนะครับกับงูเนี่ยได้ออกมานะครับและทำการนะครับเข้าไปในปากนะครับของเซโร่และเขานั้นนะครับรีบขอความช่วยเหลือนะครับแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วนะครับร่างกายของเขาลุกขึ้นมาและก็มีบางสิ่งบางอย่างคล้ายกับมังกรนะครับคล้ายๆกับเทพเจ้ามังกรดราก้อนบอลเลยแหละลอยขึ้นไปเหนือฟ้าในตอนนี้และก็เข้ามากลืนกินนะครับในตัวของเซโร่นะครับจนกลายเป็นลูกกลมๆนะครับคล้ายกับไข่มังกรเลยแหละครับเป็นเกล็ดมังกรนะครับและทันใดนั้นเองในเกล็ดนั้นนะครับก็ระเบิดออกมาและกลายเป็นบุรุษนะครับร่างใหญ่นะครับน่ากลัวเลยแหละครับแหมเหมือนกับว่าเป็นตัวไททันนะครับที่มีเขาน่ากลัวเลยและพุทธเจ้านั้นนะครับกำลังจะพูดแหละครับว่าเจ้านี่เป็นใครแต่เหตุการณ์นั้นถูกตัดไปนะครับณห้องปริศนาห้องหนึ่งมีชายตนหนึ่งนั้นนะครับกำลังนั่งอยู่นะครับซึ่งชายตนนี้นั้นไม่ธรรมดาแน่นอนซึ่งตัดไปนะครับคนที่ออกมาจากไข่นะครับที่พุทธเจ้านั้นตกใจคือใครนะครับก็จากที่ไปหามาเนี่ยก็คือเป็นพญามารนะครับซึ่งแน่นอนนะครับพญามารตนนี้นั้นแอบซ่อนนะครับอยู่ในเขาของเซโรนะครับเราก็ต้องไปรอดูอีกแล้วครับว่าจะเป็นการเปิดเผยแบบไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยขอไปรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเนาะเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับก็อยากจะไปรวบรวมให้มันจัดเต็มนะครับแล้วก็ถูกต้องให้ทุกท่านได้รับชมนะครับและนี่ก็คือ spoil นะครับของ Record of Ragnarok นะครับหรือมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ 48 กับตอนที่ 49 ก็เหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมก็สามารถรับชมนะครับได้ทุกช่องทางเลยหรือในส่วนของแอป Bilibili ก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ